สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสะเก็ดฟุตบอลนะครับในช่วงดึกแบบนี้เลยนะครับขอมาพูดถึงเอ็มบัปเป้หน่อยนะครับเขาขีดเส้นตายของตัวเองแล้วนะครับลีกเอิงจบซีซั่นรู้คำตอบอนาคตแน่ๆนะครับ คลียันเอ็มบัปเป้ครับศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสกำหนดเส้นตายเรื่องอนาคตของตัวเองเอาไว้แล้วนะว่าจะอยู่ต่อหรือจะอำลาต้นสังกัดปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะ เอ็มบัปเป้ครับได้บทสรุปฤดูกาล 2021 ถึง 2022 เรียบร้อยแล้วนะครับร่วมกับปารีสแซงต์แชร์กแมง มีเพียงแค่แชมป์ลีกเอิงครับเป็นความสำเร็จเดียวหลังจากตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกับเฟรนช์คัพครับรอบเดียวกัน เดลี่มิเรอร์นะครับผมสื่ออังกฤษเนี่ยรายงานว่าเอ็มบัปเป้จะเปิดเผยการตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองหลังจากฤดูกาลปิดฉากลงนะครับวันที่ 21 พฤษภาคมนี้นะครับซึ่งจะเป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาล 2021 ด้วยถึง 2022 นะ ดาวเตะวัย 23 ปีครับกำลังจะหมดสัญญากับเปเชวันที่ 30 มิถุนายนครับและมีแนวโน้มพอๆกันที่จะย้ายทีมไปร่วมทัพกับเรอัลมาดริดนะครับแบบไม่มีค่าตัวหรือจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดก็คือเปเชนะ โดยค่าเหนื่อยในสัญญาใหม่มหาศาลเลยนะครับผมถึง 800,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้ ครับถูกยกให้เป็นหนึ่งในกองหน้าที่เนื้อหอมที่สุดในช่วงเวลานี้นะครับยิงไปทั้งหมดเนี่ย165 ประตูจาก 213 เกมให้กับเปเชนับตั้งแต่ย้ายมาจากโมนาโกเมื่อปี 2017 นะครับ ก็คือเอ็มบัปเป้เนี่ยขีดเส้นตายของตัวเองแล้วนะว่าจะบอกอนาคตของตัวเองครับหลังจบฤดูกาลนี้กับลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับรู้แน่ครับว่าจะอยู่หรือจะไปสำหรับ เอ็มบัปเป้นะครับถ้าไปก็ไม่ใช่นะใครที่ไหนก็นั่นจะเป็นเรอัลมาดริดครับหรือว่าจะอยู่ต่อกับเปเชนะครับอาจจะต่อสัญญาก็ได้มี2ทางนะครับที่ตอนนี้จะเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับเอ็มบัปเป้ ทุกคนคิดว่าไงครับสำหรับอนาคตของเอ็มบัปเป้ในตอนนี้ครับใกล้เข้ามาแล้วทุกทีนะครับ ขีดเส้นตายแล้วนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้ในตอนนี้นะครับ สวัสดีครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับสำหรับทุกคนนะครับ